หมอวรงค์ จรยุทธ์หนองคายมั่นใจได้สสผู้หญิงคนแรกของพรรค วันนี้ 21 กุมภาพันธ์ 2566 นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดี จรยุทธ์จังหวัดหนองคายเพื่อร่วมปราศรัยขึ้นรถแห่ ชี้แจงนโยบายพรรคและแนะนำดร.กัญญาดา ณ หนองคายว่าที่ผู้สมัครสสพรรคไทยภักดีเขต 1 จังหวัดหนองคาย นายแพทย์วรงค์กล่าวว่ามีความมั่นใจว่าดร.กัญญาดาจะเป็นสสหญิงคนแรกของพรรค เพราะกระแสตอบรับของคนหนองคายดีขึ้นต่อเนื่อง ตอบรับนโยบายพรรคที่จับต้องได้ ยืนยันว่าไทยภักดีเป็นพรรคการเมืองเพียงพรรคเดียว ที่ประกาศนโยบายพลังงานด้วยการนำนวัตกรรมทางเทคโนโลยีมาแก้ปัญหาราคาพลังงาน ดร.กัญญาดากล่าวว่า การตัดสินใจเป็นว่าที่ผู้สมัครของพรรคมาจากความศรัทธา แนวคิดและบทบาทของนายแพทย์วรงค์ในการปกป้องสถาบันและจากการลงพื้นที่แนะนำตัว และนำเสนอนโยบายพรรคกับประชาชนมาระยะหนึ่ง เสียงตอบรับทำให้มีความมั่นใจขึ้นในการเป็นตัวแทนของคนหนองคายที่สำคัญ เชื่อมั่นในพลังของผู้หญิงว่าจะสามารถเปลี่ยนแปลงจังหวัดหนองคายได้
ผมหมอวรงค์ครับหัวหน้าพรรคไทยภักดีพร้อมกับดร.กัญญาดาณหนองคายครับพี่น้องในฐานะว่าที่ผู้สมัครสสเขต1จังหวัดหนองคายครับพี่น้องวันนี้จะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเมืองของชาวหนองคายที่พี่น้องจะมีเลือดเนื้อเชื้อไขของชาวหนองคายในนามสกุลณหนองคายครับ และจะเป็นครั้งแรกครับพี่น้องที่พี่น้องจะมีผู้แทนเป็นผู้หญิงพูดจริงทำจริงเพื่อชาวหนองคายครับพี่น้องครับ
ก็อย่างที่บอกว่าแรกๆไม่คิดจะลงการเมือง แต่ว่าจิตใจอันนึงก็คือว่ารักสถาบันแล้วก็ถูกปลูกฝังมา จากบรรพบุรุษแล้วก็ ครอบครัวนะคะว่าให้รักสถาบันนะคะแล้วก็ทีนี้ คือที่ผ่านมาเนี่ยเห็นนักการเมืองอยู่สองท่านที่เรามองว่าเป็นที่พึ่งนะคะที่จะปกป้องสถาบันคืออันดับหนึ่งก็คือคุณหมอวรงค์ได้รับการตอบรับที่ดีนะคะแล้วก็ มีความรู้สึกมีกำลังใจขึ้นมากและพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อคนหนองคายค่ะพร้อมที่จะเปลี่ยนหนองคายนะคะพร้อมที่จะให้เมืองหนองคายเนี่ยเป็นเมืองที่โดดเด่นนะคะเป็นเมืองที่คนรู้จักทั่วประเทศและทั่วโลกค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand